เปิดมุมกูสักตัวดิเชี่ยขอหนึ่งชุดพอ
ไม่มันมันลากกันไปแล้วหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอไอ้โฟลเวอร์โดนลาก
ใช่แค่แค่ตัวเดียว
ใช่ใช่ใช่
ซีฟอร์เรเวลดอลลาร์พี่อ๋อชั้นล่างเห็นละวิ่งออกมาข้างนอกตรงรถกระบะตัวหนึ่ง
ใช่ใช่แถวนั้นอะ
รถซ้ายนี่กัน
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนักมาก
เฮ้ยผม ผมไปชนให้แล้วกัน
อยู่ในบ้านหลังนี้
Watch out!
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยทีมไปด้วย
อยู่ในบ้านหลังนั้น
หายสวยเพื่อน
แต่ระวังโรงเรียนหน่อยนะ
ล็อกไว้นะพี่ช็อปล็อกพี่ช็อปล็อกไว้นะพี่ล็อกไว้ล็อกไว้พี่
ล็อกไว้อยู่ล็อกไว้อยู่ล็อกไว้อยู่ล็อกไว้ล็อกไว้
พลิกมา
เฮ้ยสองตัวทีม
ตรงนี้นะ
ข้างหน้าตัวหนึ่ง
เออกำเนิดไปไปกำเนิดไปพี่กำเนิดไป
ทีมซ้ายซ้ายชิดตัวหนึ่ง
กำเนิดไปพี่น็อกหนึ่ง
สวย
น็อกสองพี่
สวย
เจ็บเจ็บเจ็บสวย
ข้างในตัวหนึ่ง
ข้างในทางไหน
ข้างในฝั่งขวาตัวหนึ่งข้างในฝั่งขวาชั้นล่าง
เดี๋ยวขอปิดปิดอันนี้ก่อน
เออปิดเลยสวย
เดี๋ยวพี่เข้าไปจิ้มช่วยมาละ
ตามอยู่พลิกไม่ทันนะ
ยิงกดอยู่
เออเออ
ตามหน่อย
ได้
เจ็บหนัก
แม่งเจ็บสัตว์อ่ะ
เจ็บเจ็บพลิก
เหมือนตายยากวะ
หวยเอ้ยไอ้โง่
ซ้ำซ้ำซ้ำ
เดี๋ยวตัวเดียว
แม่งไอ้สัตว์ยิงไม่ตายกูหันใจโลสุดตัวแล้วตะกี้
ระวัง forever แจมนะ
เหลือตัวเดียวอยู่ไหนนะ
เฟิร์สเดย์สองก้อนพี่เต้
ได้ได้
หรือไอ้ตีนี้ก่อนนะเว้ยผมว่า
ขาดหนึ่งตัวว่ะตีเนี้ย
ขาดหนึ่งใช่ที่นี้ขาดหนึ่งลองมันยิงยิงมาจากจิ๊กซอว์
ทีมจะเดินไปไหนวะไปเลย
เดี๋ยวพวกจิ๊กซอว์ขึ้นข้างบน
ขาดหนึ่งระวังนะ
พวก
ดูดิ
Watch out!
จิ๊กซอว์น่าจะเป็นพวก
ดูดิ
ไม่เอา
โฟร์ไลวอลผมว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่พี่
ไอ้พวกนี้มันน่าจะลงมายัดเนี่ยแหละสี่ตัวสี่ลุมหนึ่งไง
ใช่ใช่สี่หนึ่งต้อง
ไม่อยากปล่อยเขาไอ้เชี่ยเดี๋ยวแม่งมองเอ้ยเดี๋ยวแม่งทิมเออมันเข้ามาเล่นข้างในนะทีมได้ยินไหม
ไล่ไล่ เต้ยดูขวาไว้เต้ยอยู่บ้านขวาดูขวาบนเขาอะเดี๋ยวพี่ล็อกให้มัน
ตอนเนี้ย เข้ามาเล่นข้างในละ ตี้มันหรือเปล่าวะรถจิ๊บเนี่ยไอ้เชี่ย
เขาเนี่ย
เฮ้ยมีรถมาข้างหลัง
ใช่ป่ะทีมใช่ตี้เขาสูงปะ
รถจี๊ปอะไม่รู้ว่าได้เห็นคันเดียวอะ
ที่ เออมีมีไอ้นี่ด้วย
เฮ้ยมีรถเข้าวงหน้าเราเลย
เฮ้ยมีรถมามาเอ้ยมีรถมาชนมาชนบน
เฮ้ยบนเขายังอยู่
พลิกพลิก
เขาพี่ช็อปที่พี่ช็อปอยู่ตอน
ตรงนี้มี
แรก
Watch out!
มันอยู่รูนี้อ่ะเอออยู่รูนั้นเลย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ mark ก่อนอ่าตรงนี้นะเหมือนจะมีคนมานะ mark ส้มอ่ะใช่ไหมเต้ย
เฮ้ยพี่
พี่ได้ยินเสียงอ่ะ
ใช่ใช่
เราต้องรอเรา
นี่ไงดานเนี่ยเนี่ยพี่มันมันใส่แล้ว
เราต้องรอเล่นเส้นเหลืองเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเปิดประตูไม่ออก
เราต้องรอเล่นเส้นเหลืองพี่
เราหาคิวได้นะเต้ยเนี่ยเห็นไหมสโมกใกล้ๆเราอ่ะเห็นปะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
หาคิวได้ก็หาเลย
พี่ตรงรถตรงรถดาวพี่
หาคิวปิดมุมด้วยนะพี่อย่าลืมปิดมุมนะถ้าปิดถ้าปิดมุมไม่มิดไอ้
โอเคปิดอยู่
mark เหลืองมันจะทำนะมันรอจังหวะอยู่นะพี่มันไม่มีที่เข้า
อ๋อพวกน้องปอนปะวิมันน็อก
เนี่ยพี่ดาว
ได้โอ้พี่ได้พี่ได้พี่ได้
ใช่ใช่ตรงนั้นมันดาวเยอะมากสวยมันดาวอีกนะพี่ตรงรถนั้นดาวสองตัวพี่ผมยิงรถระเบิดดาวอีก
เฮ้ยไอ้นี่เว้ยตี้ของน้องปอนเว้ยที่อยู่บนเขาอ่ะตี้น้องมากอ่ะที่มองหน้าเราอยู่อ่ะ
อ๋อที่อยู่เขาเขาเขียวนะที่เขาเขียวเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
เขาเขียวแต่ใช่เขาเดียวกันมั้ย เขา mark เหลืองใช่ไหมพี่
แม่เขามา
พี่พี่ดู mark ยัง
เขา
เขาเขาเนี่ยแต่ก่อนเป็นม้าเขียวไงม้าเหลือง
เขาที่พวกเองขี่เออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อ๋อโอ
เขาเสียงปืนมาเมื่อกี้เลย
เค
Watch out!
เขาจะมาหาร้านแล้วเนี่ย
เขาจะขับทิมเนินแล้วเขาขับทิมเนินแล้ว
เฮ้ย มันเขาจะชน
อันนั้นหมดอันนั้นหมดพี่ได้มาสองที
เขาขับทิมเนินแล้ว ทีมเขาขับทิมเนินแล้ว
เขามาชนเราปะเต้ย
อะ
ขับทิมเนินพี่เต้ยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่เนินออก
เหรอ
เขาขับทิมเนินพี่เต้ยแล้ว
อยู่ขวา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 
โอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อยู่ขวาขวาไกล
อีกอีก
พลิกเราฉีก
ขวาไกล
สองจุด
ไปตบเราฉีกไปตบได้ปะ
ใจเย็นเย็น
ไอ้เหี้ยข้างหลังเนี่ย
ไม่ได้นะเขาน่าจะมี
Marked a
ไอ้เหี้ย
ตัวโคบ
location.
ข้างหลังเนี่ยมันมันจะเอาไงกับเราเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นไม่ไม่ไม่ผมผมปล่อยบ้านขวาสุดไปแล้วใจเย็นใจเย็น
เขาสูงเหมือนที่ยังเหลืออยู่นะมันมาทิ่มคันเดียว
เขาสูงยัง
พี่ร้อยเขา
หน้า buggy
อยู่เหรอพิก
ดันมาดีกว่า
ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลย
ขวาทีมเห็นปะทีมเห็น buggy ขวาปะ
เขาสูงยังอยู่เหรอ
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ตัวไกลจะน็อก
เหมือนชนเอาเราแล้วนะ
ไม่น่าใช่
น็อกตัวหนึ่ง
เต้ย
จนพี่
ทีมไม่ใช่เนี่ยเนี่ยสามตัวเลย
พลิกฉีก ไม่น่า
หน้าชิ้นหน้าเราสามตัวทีมคุณตี้
หน้าเราหน้าชิดเลยเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยหลุมหน้าเราเลย
สมองเนี่ย
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวมีเน็ตมีไฟมีไฟลูกนึงมีไฟลูก
ต้องเคลียร์ตี้นี้ว่ะทีมมิ่งก่อนเดี๋ยวปะ
มีไฟลูกนึงพี่เดี๋ยวฉีกโอนออกซ้ายไปตบให้
ขวาเข้าแล้วนะ
เออ
ขวาเข้านะ
โอ้ยแม่ง ดี บี เอส อย่ามายุ่งกู
พลิกรอแป๊บ
หมดตี้หมดตี้หมดตี้
ระเบิดโดนหมดตี้หมดตี้โดนระเบิดไปโดนระเบิดไป
สวย
แล้วก็มีรถขวามือเรา
เดี๋ยวเราต้องวนขึ้นไปข้างบน
ใช่ใช่เหลืออีกตี้นึงเหลือเหลืออีกตี้ท้ายอีกตี้นึง
Watch out!
เจ็บสัตว์เลย
ไม่ออกเอาออกเอาออกเอาออกมากี้มากี้นี่
น้องน้องน้อง
มีอีกพี่
ไปได้
มันถอยมันถอย เฮ้ยรถมันพังรถพัง
เชี่ยแล้วเราจะทำยังไง ต่อไปวะเนี่ยเชี่ยไปข้างหน้า
ลากคิวไม่ให้ไม่ได้ป่ะพี่
อะไร
บนเขาพี่จ๊อบที่เดิมพี่จ๊อบบนเขาที่เดิมพี่จ๊อบบนเขาที่พี่เราเคาะดาวดาวพี่
ได้คิวแล้ว ใช่ใช่ตรงนั้นเต็มเลย เราต้องหาคิวฟรีเต้ยน้อง
หนึ่งนาที
ผมมาหาอยู่พี่
ร้านได้ร้าน
เดี๋ยวเราต้องไปแปะ
หาย
ขอบข้างบนบนไว้ไม่ก็ต้องตีบ้านคู่อะผมว่า ไม่ก็วนไปตีขอบเนี้ย
พี่จอดรถมันอยู่
เดี๋ยวต้องหาไปหาพื้นที่เล่นละ
พี่มันชนในสโมกนั้นเต็มเลยวันรถอะ
แล้วเราจะวนไปตีข้างล่างปะล่ะ ข้างล่างได้ปะ
ผมว่าไปข้างฝั่งข้างบนดีกว่าพี่
ล่างไหนวะ
จะไป
โอเค
บนขวาน่าจะดีกว่านะเดี๋ยวไม่ไม่ไม่
ยังอันนี้ที่จะไปกันแล้วใช่ไหม
ไปไป
พี่ขอไปเซ็ตของแป๊บหนึ่งพี่ขอของมันหน่อย
ต้องไปดูข้างหน้า
ฝากไปดูข้างหน้าเดี๋ยวจะตามไป
พี่จ๊อบระวังนะพี่ซ้ายบนเขาอะ
เดี๋ยวพี่ไปดูให้ก่อนนะทีม
เต็มเลย ได้ได้เดี๋ยวตามไป
เออ
พี่จ๊อบซ้ายบนเขามันจะเล็งพี่
ยิงดิ
พี่จ๊อบระวังบนเขา ยิงอยู่
ไอ้ตีรูนี่แม่งไปไหนหรอวะไอ้สัตว์
กดไปแล้ว
น่าจะวนไปละ ไปงานพลิกสถานการณ์โลก
บ้านคู่แม่งมีอ่ะวนยากอยู่นะออกขวา นะ ดูให้
หรือว่าอยากจะได้
ต้องออกขวาต่ำนะ
เออ
ไม่งั้นก็เล่นหน้าเดิมเราอ่ะ
ต้องต้องต้องออกขวาต่ำออกขวาต่ำมาได้แต่ขวา
ออกขวา
หน้าเดิน
ต่ำก็มี
ทางพีก
เราอ่ะ
เอ้
อะเราไป
ซ้ายอ่ะ
ยขวาขวาสูงก็มี
แล้วก็
ขวาสูงไม่อยู่ตีรูนขวาสูงตีรูน ต้องทำต้องทำถ้าจะเอาต้องทำ
มามามาไปไปเฝ้าฝั่งพลิกดีกว่าผมว่าสวยกว่า
มามามา
มารับผมด้วยผมไม่มีรถ
มามามาเองมาพี่มาแล้ว
หนู
เออพื้นกูต่างระดับไอสัตว์
จริงๆเราเล่นหน้าลายเดิมเราก็ยังได้อยู่นะ
กูขับไปต่อแล้ว
แต่ก็ลำบากอยู่ตีเลยไป
ไอเชี่ยแม่งน็อกวงไอสัตว์
นี่ทำไมกระตุกวะ
เนี่ยเอาเอาช้อนข้างบนเลยพี่ช้อนข้างบนเลย
น็อกวงเหรอ ตรงไหนตรงไหนบอกพี่พี่ก็มาแล้วจะชน
เออ มาข้างไหนพี่
ตรงไหน
ไม่ไม่ตรงนั้นน็อกวงมันน็อกวงพี่น็อกวงพี่ไม่ต้องเอาพี่
นี่นะไอ้รถจี๊ปอะพี่รถจี๊ป
พี่เอาข้างหน้าพี่ดู
ไอ้รถจี๊ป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 พี่เต้ยรถจี๊ป
ยิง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 
เออ
อุ้ยโดนเย็นเนี่ยจะรักกูสวย
สวยสวยหมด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 
สวยไป
เนี่ยเรามาเล่นมุมนี้สวยกว่าผมว่า
มกอยู่เดี๋ยวพี่ชูบเองเองเล่นเลย
เออสวยสวยสวย
ดูหัวด้วย
วิเชี่ยเอ้ย
หัวมีหัวมี
อุ้ยเน่นั่นน่ะ
แม่งเน็ตมาพอดี
หัวมี
อยู่ไหนวะ โอ้ยเชี่ยข้างล่างยิง
smoke เอาพริก smoke เอาเดี๋ยว smoke ให้
ผมมกไปได้ปะ
ไม่ไม่ได้ไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงก่อนต้องลงก่อน อยู่ต่อโดนโดนโดนน็อกแน่
โอ้ยคันหู
หามุมอื่นเล่นเถอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นสูงมากยังขึ้นสูงมากไม่ได้นะเอ้ยมุมเราเล่นได้ก่อนพี่เล่นได้ก่อนเล่นได้ก่อน
โอเค
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
ถ้าเราออกมุมอื่นตอนนี้เราจะโดนเราจะต้องรอรับ
เดี๋ยวพี่หามุมโค้งให้เองก่อน
mark mark เหลืองอะ เราจะต้องตีกับ mark เหลืองนะตอนเนี้ย เอ้ยพี่ช็อประวังบ้านยิงดิพี่พี่ช็อปบ้านมันจะยิงพี่
ฟาร์มก่อนละกัน
โอเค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 
mark เหลืองมันจะต้องทำเรา เราต้องรอรับมันก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นซ้ายนะถ้าเราถ้าเราไปหมดอะถ้าเราไปหมดมันจะมาซ้าย
ไม่ขยับเลยไปเป็นบังเกอร์ป่ะ
เอาเอารถมาเล่นตรงบังเกอร์ตรงผมได้นะ
เออชัวร์
เนี่ยเราเราต้องเล่นตรงเนี้ย
พี่เอ้ยผมเองผมเองเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอารถไปบังเกอร์
เออเอารถไปทำได้ตรงนั้นอะ
บังเกอร์ได้อะแต่รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวผมรอเข้าช้าให้
รอวงก่อน
เออ
ไม่ต้องรีบเต้ย
ไม่ผมผมไม่เอาจนละ
เพราะบนหัวยิงกดเราได้
ไม่เป็นไรพี่บนหัว บนหัวพี่นี่ให้ผมได้ ได้ที่ดีแล้วด้วยแจ่มมาก
ไอพริกแล้วไอไอตัวที่มันเนตใส่เราแม่งอยู่ไหนวะ
กล่องอยู่ไหนวะอ่ะ พลิกไม่ชัวร์เหมือนกันว่ะแม่งเน็ตจากไหนไม่รู้แต่กี้พยายามมองก็ไม่เจอ
มันปา มันน่าจะกระโดดปามานะนี่ไม่น่าคิดว่ามันอยู่ใกล้นะ
ไหนไหนดูดิเดี๋ยวพี่ไปวนให้พี่วนให้
มีส่วนมีส่วน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มันอยู่ข้างบนพี่
พี่พี่ชอบ
ไม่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 
ไม่เอาไม่เอามันอยู่
พี่ชอบอยู่
โอเค
ไม่ไม่ไม่
หัวอยู่หัว
บ้านพี่
โอเคโอเค
เอาไม่เอา
เดี๋ยวน็อก
โอเคโอเค
ไม่เอานะพี่
บ้านมันทำแน่ถ้าเราน็อกอ่ะ
โอเคโอเค
พี่ชอบหารถหารถเอาแคมป์เลยพี่จอดหาที่แคมป์เลย
เพราะมันต้องเคลียร์เรา
ข้างหน้าแคมป์ได้อยู่เดี๋ยวพี่แคมป์เอง
รอรอรอตอนนี้เราได้แค่รอ
ลอง
ตรงเนี้ยเราแจมได้อยู่นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องรอมันขึ้นมาพี่มันอยู่นอกวงมันอยู่
ได้พี่มุมปิด รอนี่พี่มัน smoke แล้วมัน smoke แล้วบ้านบ้าน smoke แล้วบ้าน
บ้านบ้านบ้านกำลังออกบ้านสโมกแล้ว
smoke แล้ว
เออเออนั่นแหละมันจะออกพี่มันต้องทำ จะต้องมาทางเราเฮ้ยมาซ้าย
เฮ้ยรถออกแล้วรถออก
เฮ้ยวิ่งมา
มาซ้าย
รถออกซ้ายรถออกซ้าย
ทางเรา
หัวตัว เชี่ยตัวอีกเม็ดนึงไม่น็อกวะไอสัตว์
รถจี๊ปออก รถจี๊ปมา
น้องน้องน้องเหลือ
สวย
สวยสวยพี่เฮ้ยต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่
ต้นไม้ ต้นไม้ปล่อยมันต้นไม้ดาวโซน
สวย
เฮ้ยในโมมีในโมมีในโมมี
ได้คะแนนคิว
ในหมอกซ้ำในหมอกซ้ำ
เฮ้ยมีนะมีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งนะ
ระวังซ้ายด้วยนะ
ดาวโซนปะวะ มีเหี้ย
ระวังซ้ายด้วยนะพี่
บนหัวเหมือนจะออกมาเล่นแล้วผมนะบนหัวเหมือนจะออกมาเล่นผมนะ
บนหัวมาน้องมากโดน
ช่วยช่วยค้ำบนหัวหน่อย
ได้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 
ระวังหลังด้วยนะ
หลังพี่เคลียร์ให้ผมหน่อยดิเคลียร์ให้มันขาดได้ป่ะพี่
ที่หลังมันหมดยังวะ
ต้องเคลียร์หลังก่อนหลังเหลือไม่กี่ตัวเองสมองหมดต้องเคลียร์หลัง
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ พี่รออยู่พี่รออยู่ พี่รออยู่ผมรออยู่พี่สโมกอะรอสโมกหมดอยู่ นี่สโมกโดนยิงปะเนี่ย
มันตายหมดแล้วมั้งพี่ เอช บี เอ็น บี อ่ะ หมดแล้วมั้งพี่ เคลียร์แล้วหลังอ่ะตรงเนี้ย
หมดแล้วเนาะ
ไม่รู้ อ่ะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่พี่ดูให้ขาดพี่ดู
เคลียร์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 นั่นนะเคลียร์นั่นนั้นเคลียร์เลยพี่
เดี๋ยวแล้วโอเครอหน้ารอหน้า
เนี่ยรอรับบ้านอ่ะฟังผมรอรับบ้านเนี่ยบ้านข้างบนหัวเนี่ยมันต้องมาตีเราพี่
ได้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 
ข้างหน้าพี่มาว่ะ
บ้านบนหัวมันจะยิ่งกับตี้พี่เก่งอยู่ข้างหน้าพี่คือตรงไหนวะ
ระวังนะข้างหน้าพี่ทำพี่แล้วนะ
อ๋อเออผมช่วยได้ผมช่วยได้
พี่สโมกล่อมันไปอยู่อ่ะพี่ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วมันเล่นเน็ตใส่พี่เดี๋ยวรอรับบ้านแกเอง
เดี๋ยวพี่อย่ามาเล่นใกล้ผม โอเค บ้านมันออกซ้ายบ้านมันจะทำซ้าย
ให้มันวนไปตีกันเว้ยแล้วเรารอเคมเว้ยตอนนี้วงเราเว้ย
คนละตี้กัน
ไอ้วงมันนี่ไหวสัตว์
ถ้าเห็นฟีดถ้าเห็นฟีดเขาเขาแบบน็อกกันนัวๆเราเดินเราเดินใส่เลยนะพี่
ต้องให้มันตีกันอ่ะข้างหน้าเราเนี่ย โอเคตอนนี้ต้องให้มันตีกันก่อนนะมันไม่วนมาทางเรามันวนไปใส่ตีกันน่าน้องเก่ง
ได้พี่เนี่ยไม่ไม่
นี่นี่นี่
เอาแล้วนะ
เกมโซนอ่ะเฮ้ยเขาลงมันหมดแล้วปะ
ไปอยู่หน้าเลย
มันต้องมีตัวดักเราอยู่ชัวร์ๆคนมั่นใจเลย
มีขวากับซ้ายอ่ะ
เอาน็อกหนึ่ง
นี่เก่งดาวอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยหน้าผม ในสโมกนี้ที่
เอาอีกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เรารอเคมเรารอเคมเรารอเคมวงเราวงเราวงเราให้เขาตีกันก่อน
สวย เอ้ยคูเป้หน้ามีคูเป้หน้ามี
ใจหน้าพี่มีเลยหน้าพี่เนี่ย
เล่นเน็ตไปเอ้ยมีเน็ตไหม
รออยู่ ไม่มีไม่มีพี่
พี่โคบอยู่พี่โคบอยู่อยู่หลังเอง
โอเคเดี๋ยวผมผมผมรอเลยผมรอแบบว่าใจ
หน้าน้องตัวนึง
เล่นไปเอโซติดเล่นไป เล่นไปเล่นไป
เจ็บมากพี่
หลาตัวนึง
อุ้ยอุ้ยในในพุ่มเต้ยในพุ่ม สวย
ไม่ใช่ตีหนึ่งหมดหมดตีหนึ่งเหลือเหลือแค่
พี่รอแป๊บพี่รอแป๊บพี่รอแป๊บ
เหลือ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 ต้นไม้ซ้ายเต้ยยา
พี่รอแป๊บ
ต้นไม้ต้นไม้
Yes sir เฮียเราไก่ตาแรกมาแล้วเว้ย
เออสวย
ไอ้ลงมา
เฮีย
ใกล้แล้วว่าไอ้
เอ้
Victory belongs to us.
ย
สวย
เอ้
เฮ้ยน้อง
ย
กูได้ไก่แล้วเว้ย เฮีย กูได้ไก่แล้วเว้ย กูได้ไก่แล้ว
อะไร น้อง เอ๊ะซองมันเก่งมากเลยครับ